โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น เป็นสถานศึกษาคุณภาพพิเศษที่เป็นเลิศทางวิชาการ ต้นแบบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่อาชีพ ภายใต้การนำของนายศักดาเดชทาซ้าย ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ซึ่งบริหารงานภายใต้นโยบายการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ด้านการบริหารวิชาการ ผู้อำนวยการศักดาเดชทาซ้าย ได้ส่งเสริมให้ครูพัฒนาสมรรถนะการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยมีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และทุกรายวิชา รวมทั้งการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อีกทั้งยังได้สนับสนุนการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เพื่อการจัดการเรียนการสอน จัดหาและสนับสนุนทรัพยากรในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบไฮบริด โดยเน้นแนวปฏิบัติให้ครูทุกคนมีการพัฒนาและนำสื่อนวัตกรรมมาใช้ในห้องเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนมีการจัดตั้งทีม ไอ ซี ที Support โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน เพื่อดำเนินการจัดทำโปรแกรมในการบริหารจัดการชั้นเรียน มีการบันทึกการสอน ติดตามผู้เรียนในระหว่างที่มีการเรียนออนไลน์ และจัดอบรมการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาสื่อการสอนออนไลน์ โดยใช้แพลตฟอร์มที่หลากหลายผ่าน Google Suite for Education อย่างเป็นระบบ ทำให้ครูทุกคนสามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนจึงสามารถเรียนรู้ทั้งในชั่วโมงเรียน และทบทวนบทเรียนได้ตลอดเวลา และนอกจากนี้ยังมีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ให้แก่ครูทุกคน ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการโดยเน้นการกระจายอำนาจการบริหารงานสู่กลุ่มงานหลัก สี่ กลุ่มงาน ได้แก่ งานวิชาการ งานแผนงานและงบประมาณ งานอำนวยการ และงานกิจการนักเรียน โดยมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนทั้ง สี่ กลุ่มงาน นำนโยบายสู่การปฏิบัติ ภายใต้ระเบียบการบริหารงานโรงเรียน เพื่อนำไปสู่องค์กรที่มีคุณภาพ นอกจากนี้ยังมีคณะกรรมการนักเรียน ภาคีเครือข่ายผู้ปกครอง ที่ร่วมช่วยกันดูแลนักเรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนผ่านครูที่ปรึกษา มีการจัดกิจกรรม Classroom Meeting ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งทำให้ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน ได้ร่วมกันแลกเปลี่ยน หาแนวทางในการช่วยเหลือดูแล เพื่อให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันส สิบเก้า ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการนำนวัตกรรมด้านโปรแกรมมาใช้ในการบริหารจัดการข้อมูลนักเรียน และการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของครู เพื่อการกำกับนิเทศติดตาม ซึ่งส่งผลให้มีสารสนเทศในการบริหารจัดการด้านการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งยังช่วยติดตามผู้เรียนได้อย่างเป็นปัจจุบัน ทำให้ผู้เรียนไม่หายไปจากห้องเรียนแม้จะเป็นการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ นอกจากนี้ยังได้มีการนำนวัตกรรมด้านโปรแกรมไปใช้ในการบริหารจัดการด้านแผนงานและงบประมาณ ซึ่งทำให้มีสารสนเทศในการบริหารจัดการโครงการ แผนงาน และงบประมาณได้อย่างเป็นปัจจุบัน ส่งผลให้สามารถวางแผนการบริหารจัดการงบประมาณได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งมีการติดตามประสิทธิภาพของโครงการตามแผนงานได้อย่างเป็นระบบ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย ผู้อำนวยการศักดาเดชทาซ้ายได้มีนโยบายในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ในด้านวิชาการมีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหลายหน่วยงาน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนทางด้านวิชาการให้กับผู้เรียน และยังมีการสร้างภาคีเครือข่ายร่วมกับหน่วยงานภายนอก เพื่อดูแลผู้เรียนทั้งในด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิต เพื่อสร้างผู้เรียนที่สมบูรณ์แบบในหลากหลายมิติ และนอกจากนี้โรงเรียนยังได้มีการให้บริการในด้านวิชาการ ด้านสถานที่ และให้ความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชนในกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างสรรค์วัฒนธรรมที่ดีงามของท้องถิ่น ด้านการพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพ หนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยกำลังศึกษาต่อในระดับปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอง การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีพัฒนาการมากขึ้น เรื่องการพัฒนาความปลอดภัยในสถานศึกษาด้วยกระบวนการดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สาม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นมหาวชิระมงกุฎ รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ คณะกรรมการแก้ปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ห้า คณะกรรมการตรวจและประเมินด้านที่ หนึ่งถึงสอง สำหรับวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเลย หนองบัวลำพู โดยในปีการศึกษานี้ ท่านผู้อำนวยการศักดาเดชทาซ้าย ได้มุ่งเน้นพัฒนาความปลอดภัยในสถานศึกษาด้วยกระบวนการดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งนับว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการ โดยได้มีการดำเนินการตามกระบวนการของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้วงจรบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ และการประเมินผลโดยประยุกต์ใช้ ซี พี เอส ซึ่งส่งผลให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ได้รับการปกป้องคุ้มครองความปลอดภัยทางด้านร่างกายและจิตใจ มีการพัฒนาทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาอย่างเหมาะสม จากนโยบายการบริหารของท่านผู้อำนวยการศักดาเดชทาซ้าย นำสู่การปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ สร้างสรรค์ผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข สร้างสรรค์สถานศึกษาที่ปลอดภัยให้กับครู บุคลากร และผู้เรียนทุกคน ซึ่งนำไปสู่การสร้างสรรค์สังคมที่ดีแก่ประเทศชาติสืบไป